แบงค์ควงพิมฐาเคลียร์ข่าวลือเลิกกัน รับคุยเรื่องอนาคตแล้ว แต่ขอทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน หลังจากมีข่าวลือว่าคู่รักของหนุ่มแบงค์ทิติ และพิมฐาฐานิดาเลิกรากันไปแล้ว ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาล่าสุดวันที่ 27 กรกฎาคม ทั้งคู่ควงกันมาร่วมงาน Glowing on Arrival ณ สยามสแควร์วัน 3 ฟลอร์ Skywalk BTS Event Space by PMCU พร้อมเปิดตัว Sibling Revitalizing Cream Long Lasting Moisturizer Moist ที่ดีที่สุดของพิมฐาทั้งคู่ก็ได้เปิดใจถึงข่าวลือดังกล่าวว่า คิดถึงการแสดงไหม แบงค์ ก็คิดถึงครับคือกระบวนการในการถ่ายทำหนังมันก็ต้องมีระยะเวลาในการเตรียมตัวคือตอนนี้ ผมกำลังเตรียมถ่ายหนังเรื่องหนึ่งอยู่ที่เพิ่งบวงสรวงไปก็อยู่ในช่วงที่กำลังถ่ายทำอยู่คาดว่าน่า จะได้ชมกันปีหน้า แต่ว่าก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้กลับมาถ่ายหนังครับผม ห่างหายจากหน้าจอ แบงค์อาจจะเรียกว่าห่างหายจากเบื้องหน้าดีกว่ารู้สึกตื่นเต้นนะที่มีโอกาสมาอีเวนต์ในวันนี้แล้วก็เจอผู้คนหลากหลาย ก่อนหน้ามีข่าวว่าคู่เราเลิกกัน แบงค์ก็ไม่นะครับได้ยินข่าวใหม่ มีมันขึ้นมาอยู่แล้วเราก็แบบตอนไหน พิมฐา ตอนแรกเราเห็นจากแฮชแท็กเราก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าคนอาจจะมาพูดอะไรกัน แต่พอเริ่มมีคนใกล้ตัวมาทักเราก็เริ่มรู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้นเราไปทำอะไรหรือเปล่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ไม่ได้ทำคลิปด้วยกัน เพราะต่างคนต่างมีธุรกิจที่ต้องดูแล เป็นเพราะไม่ได้ไปไหนด้วยกันเลยมีข่าว แบงค์ คือไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนพอรู้อีกที หนึ่งเพื่อนก็แซวแล้วเราก็ตกใจเหมือนกันว่าข่าวมาจากไหน เพราะเราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย พิมฐา ก็ลงรูปอยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้บ่อยเท่าเมื่อก่อนอย่างที่บอกชีวิตประจำวันก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูป แบงค์ ก่อนหน้านี้แต่ละคนก็มีสายงานที่ต่างกันไปก็เลยไม่ได้ทำให้เรามีโอกาสลงรูป เวลาคนเขามาถามเราให้เหตุผลเขาว่าอะไร แบงค์ คนที่มาถามเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าเราอยู่ด้วยกันตลอด พิมฐา เราก็ถามเขากลับว่ารู้ได้ไงเอามาจากไหน ยืนยันว่ายังรักกันดี พิมฐา ก็ปกติค่ะแต่เดี๋ยวปีนี้มีจัดทริปใหญ่เลยไปนานเดี๋ยวได้เห็นรูปแน่นอนค่ะ พอเราคบกันมาสักพักคนก็เริ่มถามเรื่องแต่ง แบงค์ เรามีคุยกันอยู่แล้วครับ คือเรามีคุยเรื่องอนาคตอยู่แล้ว เพราะเขาก็อายุเยอะแล้วมันอยู่ในจุดที่แบบว่าเราควรจะคุยถึงเรื่องอนาคตแล้ว แต่เราทั้งคู่ก็ต่างตกลงกันว่า ตั้งใจทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ในภาคของแบงค์มองเรื่องแต่งงานยังไง แบงค์สำหรับผมเราอยากมีครอบครัวอยู่แล้ว เราเป็นคนที่อยากมีครอบครัวเป็นของตัวเองอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องของอนาคตแหละ ถ้าถามว่าตอนนี้เราพร้อมขนาดนั้นไหม ก็อาจจะยังอยากจะทำตัวเองให้พร้อมที่จะสามารถดูแลเขาได้อย่างเต็มที่ก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปขอลูกสาวเขามา ดูเหมือนแบงค์พร้อมแล้ว แบงค์ หน้าผมอาจจะดูพร้อมแต่การเงินผมอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ครับ หัวเราะ แล้วฝั่งพิมฐาล่ะ พิมฐา คือจะว่ายังไงดีอะก็เป็นผู้หญิงที่อาจจะเคยวาดฝันตอนเด็กๆทุกคนก็แบบโตมาอยากใส่ชุดเจ้าสาว แต่พอเราโตมาจริงๆเรารู้สึกว่า มีอะไรที่เราต้องโฟกัสเยอะมากกว่าการไปแต่งงานรู้สึกว่าการแต่งงานก็ไม่ได้การันตี หรือเป็นจุดจบของคู่รักรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่มีกันและกันประมาณนี้มันกำลัง enjoy ชีวิตอะค่ะรู้สึกว่าตอนนี้กำลัง happy มากๆแล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องมีอะไรมาผูกมัด รู้สึกอย่างไงบ้างที่แบงค์เป็นคนจริงจัง พิมฐา เขาเป็นคนจริงจังแต่เขาก็เป็นคนที่รู้สึกว่ามีความคล้ายเรา และมีหลายองค์ประกอบที่เราเข้ากันได้ดีก็รู้สึกว่าดีค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ happy ดีค่ะ แสดงว่าคนนี้แหละ พิมฐา ถ้าฟ้าลิขิตมาเป็นเช่นนั้นก็ดีใจค่ะ ถ้ามันเกิดขึ้นจะประกาศแบบปุบปับเลยไหม แบงค์ชอบให้ตื่นเต้นถ้าเกิดมีโอกาสนั้นมันก็ควรที่ต้องเซอร์ไพรส์อะ แต่จริงๆตอนนี้อย่าเพิ่งเซอร์ไพรส์กันเลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า ถ้าเขาเซอร์ไพรส์เรารู้ไหม แบงค์ไม่ได้หรอกผมเนียน พิมฐา เราคิดว่าเรารู้หัวเราะ แต่ก็ไม่รู้ไงเพราะเขาไม่ได้เป็นคนชอบเซอร์ไพรส์อะไรกันบ่อย แต่พิมคิดว่าอาจจะรู้ก็ได้ ต้องมีสักทริปหนึ่งไหม พิมฐา ไม่รู้อ่ะไม่ได้วางภาพเลยว่าจะยังไง พอมีการคุยเรื่องแต่งงานแล้ว เรื่องการใช้ชีวิตด้วยกันเป็นยังไง แบงค์ อันนี้ถามถึงอนาคตอย่างไกล หัวเราะ จริงๆตอนนี้เราก็ได้ทดลองแบบช่วงเหลือกันใน part ของการเป็น partner กันพิมพ์เขาก็จะมีธุรกิจที่เขากำลังจะทำผมก็มีธุรกิจในฝั่งของผมเราก็ได้ช่วยปรึกษาเรื่องปัญหากันวางแผนกันว่าเราจะไปยังไงต่อ พิมฐา อย่างพิมพ์จะทำบ้านทางครอบครัวจริงๆก็เป็นห่วงอยู่บ้านคนเดียวบ้านหลังใหญ่ แต่พอรู้ว่า โอเคมีแบงอยู่ใกล้ๆช่วยดูความปลอดภัยมาอยู่เป็นเพื่อนเราก็รู้สึกว่าเราอุ่นใจมากขึ้น แบงค์ พิมพ์ซื้อบ้านพ่อแม่เขาก็เลยจ้างวานผมให้มารักษาความปลอดภัยที่บ้านเขายิ้ม แล้วถ้าเป็นเรือนหอ แบงค์ ยังไม่ถึงขนาดนั้น พิมฐา แต่ว่าบ้านอันนี้เป็นบ้านของพิมพ์เอง ตัวพิมพ์เองกังวลเรื่องอายุบ้างไหม พิมฐา กังวลไหมก็ไม่กังวลนะคือรู้สึกว่า อาจจะโตช้ามั้งรู้สึกว่าเราใช้ชีวิต late เหมือนเราได้เพิ่งออกมาเจอผู้คนมาเที่ยวเลยรู้สึกว่ายังพอมีเวลาให้เราได้เที่ยวแต่ถ้าเรื่องอายุก็ดูแลตัวเองแล้วกันตอนนี้ก็พยายามออกกำลังกายดูแลตัวเองดีๆ แบงค์รอดูไปก่อนพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับผม ได้พอคุยกันคร่าวๆไหมพออายุเยอะฝ่ายหญิง ก็ต้องมีการฝากไข่เรื่องมีลูก แบงค์ คือผมอยากเป็นคนมีลูกใช่ไหมแต่พอมันเป็นร่างกายของเขาผมก็รู้สึกว่า เคารพการตัดสินใจของเขาเพราะสุดท้ายผมไม่ได้เป็นคนอุ้มท้อง9 เดือนถ้าเกิดมีลูกจริงๆก็เป็นเขาที่ต้องอุ้มท้องคิดว่าถ้าเขาอยากมีหรือไม่อยากก็ให้มันเป็นเรื่องในอนาคตอีกสักพักหนึ่งพิมฐาคิดเหมือนกันไหม พิมฐา ตอนนี้กำลังเวทอยู่ค่ะคือเป็นคนที่ไม่เคยมี plan ว่าอยากมีลูกแต่ถ้าถามว่าโอเคในอนาคตถ้าเรามองไกลๆเราเริ่มชั่งน้ำหนักกันอยู่ไปเห็นประสบการณ์ของคนที่เขาเคยมีลูกแล้วได้สัมผัสจริงๆมันเป็นยังไงมันก็จะเปลี่ยนมุมมองก็ได้แต่ตอนนี้ก็กำลังดูคนที่เขาไปฝากไข่อยู่อยากรู้ว่าขั้นตอนเป็นยังไงแล้วเรากลัวเจ็บขอศึกษาก่อนค่อยว่ากัน เสียงในหัวเถียงกันยังไงบ้าง พิมฐา 50-50 เลยค่ะตกลงกันไม่ได้แต่เขาไม่เคยบังคับแต่เราแชร์ว่าชีวิตเราอยากได้ยังไงแต่เดี๋ยวสุดท้ายเราต้องดูอีกทีว่าเรามีความรู้สึกยังไงเราไม่ได้อยากทำตามความต้องการของใครเราต้องดูของเราด้วย